ประชากรลิงจมูกเชิดสีทองค่ะอยากจะให้ดูหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาดูเหมือนจะใกล้เสี่ยงจะสูญพันธุ์แต่เขามีจำนวนมากขึ้นแล้วค่ะเป็นผลจากมาตรการปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัยของลิงชนิดนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติโจโจค่ะในมณฑลส่านซีของจีนบอกว่าพบลิงจมูกเชิดสีทองเสฉวนเพิ่มมากขึ้นในเขตอนุรักษ์ทางตอนเหนือสุดของเทือกเขาฉินหลิงโดยจำนวนลิงเกิดใหม่ในแต่ละปีนะคะยังคงอยู่สูงเกิน 30 ตัวและนับจำนวนลิงทั้งหมดได้กว่า 260 ตัวในปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 300 ตัวในปีนี้ยิ่งกว่านั้นนะคะอัตราการรอดชีวิตของลิงแรกเกิดเนี่ยยังค่อนข้างจะสูงอีกด้วยลิงจมูกเชิดสีทองเป็นพันธุ์ที่พบได้ในหลายมณฑลค่ะมีที่เสฉวนกานซูซานซีหูเป่ยและอยู่ภายใต้มาตรการคุ้มครองระดับสูงที่จำเป็นต้องให้ความสนใจกับการอนุรักษ์ลิงสายพันธุ์นี้แล้วก็ปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัยเทือกเขาชินหลิงสถานที่อยู่ของเขานะคะครอบคลุมพื้นที่ราวๆ 50,000 ตารางกิโลเมตรได้ชื่อว่าเป็นธนาคารแห่งสายพันธุ์เลยมีสัตว์และพืชหลากหลายชนิดอยู่ที่นี่เลยค่ะ
ครับ